นะครับถุงมือยางว่าลงแรงแล้วก็เป็นหุ้นที่เราเลือกแนะนำด้วยในวันนี้
ครับ ครับ
นะครับคุณก่ออันขอดูถุงมือยางในมาเลเซียสักหน่อยสิเช้านี้
ได้เลยครับ
สู้ไหมฮะถุงมือยางที่มาเลเซียเช้านี้
โอ้โห
โอ้โห
หกเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะสูงไหม
ถ้าใครมาฟังเราช่วงต้นรายการเนี่ยที่อันเล่าให้ฟังว่าอันคุยกับคุณเอ็มมา
โอ้ ครับ
ว่าเมื่อวานเนี้ย เอส ซี จี ที ลงแรงกว่ามาเล
ครับ
ลงไปแตะเห็นฟลอร์อ่ะ
ครับ
วันนี้ก็ไม่แปลกใจนะถ้ามาเลเซียขึ้นแล้วเราจะเห็นแตะ
ครับ
ceiling อ่ะ
ค่ะ
อืม
คุณส้ม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเออเมื่อวานนี้ต้องเรียนอย่างนี้ฮะตัว
ใช่
เอส ซี จี ที ที่ลงแรงเนี่ยหลักๆเลยมันไม่ได้เกิดจากเหตุผลเฉพาะตัวในประเทศของเขาเลยแต่ว่าหุ้นในมาเลเซียเนี่ยผันผวนมากเพราะว่ามีสองประเด็นที่เข้ามาเป็นประเด็นกดดันทำให้เกิดแรงขายหุ้นถุงมือยางที่มาเลเซียนะครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยก็
ครับ ครับ
มีข่าวว่ารัฐบาลมาเลเซียเนี่ยอาจจะเก็บภาษีที่เรียกว่า windfall tax windfall tax นี่คือภาษีส้มหล่น
ภาษีส้มหล่นหมายความว่าไงคะ
อือฮึ
ภาษีเหมือนลาภลอยอ่ะลาภลอยส้มหล่นชื่อ
อืม
อ๋อ
เหมือนเธอเลยส้มหล่น
<laughs>
ส้มหล่นนี่แปลว่าอะไรฮะส้ม
ปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออเหมือนได้มาโดยโดยไม่ได้คาดหวัง
ครับ
อ่าเหมือนแบบอ่าถ้ายกให้เห็นภาพง่ายๆเช่นอ่าน้องส้มมีที่อยู่ที่โคราช
ครับ
มีที่อยู่ที่เขาใหญ่แล้วมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงตัดผ่าน
โห
อืม
มูลค่าที่ดินของเธอจากไร่ละหนึ่งร้อยบาทอาจจะขึ้นไปไร่ละหนึ่งแสนไงอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าส้มหล่นหรือลาภลอย
อืม ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ที่มาเลเซียมีการพูดคุยกันว่าหุ้นกลุ่มถุงมือยางตอนนี้ที่มาเลเซียเนี่ยที่กำไรโตเยอะๆเนี่ยได้ประโยชน์จากเรื่องของโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้รัฐบาลมาเลเนี่ยก็ต้องใช้เงินจำนวนมากไงไปกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าต้องไปช่วยเหลือประชาชนพี่น้องเขาก็เลยมีแนวคิดว่าอันนี้แล้วอย่างเงี้ยคุณกำไรดีผิดปกติเพราะว่ามีส้มหล่นมีลาภลอยอ่าหรือว่า
ใช่ครับ อืม ฮะ
windfall tax
ครับ
จะมีการเก็บภาษีไหมอ่าเลยทำให้หุ้นที่มาเลเซียมันลงเลยไงเพราะถ้ามีการเก็บภาษีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม ครับ
กำไรมันก็หายไปเลยไง
อืม
ถูกไหมคุณก่อ
ครับ ครับพี่อั้น
เพราะฉะนั้นอันนี้เลยทำให้มาเลเซียเมื่อวานลงแรงแต่ของไทยอ่ะสมมติในกรณีที่หนึ่ง
ครับ ฮะ
ถ้ากรณีนี้เกิดทุกท่านต้องคิดตามแล้วนะว่าหุ้น เอส ซี จี ที มันควรจะขึ้นหรือมันควรจะลง
อืม
คำตอบของอันคือมันควรจะขึ้นแรงด้วยซ้ำเพราะว่าถ้ามันเกิดการเก็บภาษี
ครับ ครับ
ที่มาเลเซีย
ครับ
กองทุนต่างชาติมันเขาขายที่มาเลแล้วเขาอยากจะมีหุ้นถุงมือยางในมือเอ้าก็ต้องมาซื้อเมืองไทยหรือเปล่าคุณก่อ
อืมครับใช่
ถูกไหมงั้นกรณีนี้ถ้าเกิดเนี่ยกลับเป็นบวกกับถุงมือยางที่เมืองไทยนะไม่ได้เป็นลบ
เออ
แต่อย่างใดเลยนะ
จริงๆต้องมองกลับกันเลยนะ
ใช่ต้องมองกลับกันว่ามันเกิดเหตุการณ์ร้ายที่ฝั่งนู้นมันก็ต้องเป็นบวกกับเรา
ครับ ครับ
อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่งที่เมื่อวานทำไมทุนถุงมือยางที่มาเลเซียลงแรง
ครับพี่อั้น
ข้อที่สองนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นข่าวว่า อาจจะมีการห้ามการทำ contra transaction
คืออะไรครับพี่อั้น
contra transaction เนี่ย
ครับ
คือถ้าอันยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็เหมือนนักเหมือนคุณก่อ
ครับ
อ่าคุณก่อลงทุนแล้วเป็น day trade
อืม ซื้อเช้าขายเย็นอะไรอย่างเงี้ยก่อนตลาดปิด
ใช่คือนักลงทุนที่เป็น day trade เนี่ยก็คือบางครั้งสมมติเขามีเงินแค่ร้อยเดียวแต่เขาอยากจะซื้อหุ้น
ครับ ครับ
หนึ่งพัน บาท
ครับ
ระหว่างชั่วโมงการซื้อขายที่เขามีบัญชี เอ ที เอส
ครับ
ที่เป็นวงเงินนะก็เหมือนบัตรเครดิตนะเขาก็สามารถซื้อขายได้
อืม ครับพี่อั้น ครับ
อ่าตามวงเงินเขาแต่พอสิ้นวันเนี่ยเขาก็ต้องขายหุ้นออกถูกไหมเพราะเขาไม่มีเงินถือ
ครับ ครับผม อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ถ้านักลงทุน เมืองไทยเนี่ยก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วกับคำว่า day trade
ครับ อืม
day trade เล่นระหว่างวันโฉบไปเฉี่ยวมาแต่สิ้นวันฉันก็ต้องคืนของนะเพราะว่านั่นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแบบตลาดหุ้นไทยแบบสามโมงกว่าไปแล้วถ้าตลาดดูไม่ดีมันจะมีแรงขายเพราะนักลงทุนที่เล่น
ครับ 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 อ๋อ
day trade เนี่ยก็จะจะไม่เก็บของกลับบ้านเพราะหนึ่งไม่มีเงินด้วย
ครับ ครับ
หรือว่าสองฉันอาจจะ day trade ฉันก็ต้องจบในวัน
ครับ
อ่าเป็นสไตล์การลงทุน
อืม
วันนี้ก็มีประเด็นข่าวที่มาเลเนี่ยว่าเขาอาจจะห้ามการทำแบบ contra transaction
ครับ
contra transaction เนี่ยมันก็เป็นอันเข้าใจว่าเป็นเป็นเอ่อรูปแบบการให้บริการของโบรกเกอร์ฝั่งนู้นเช่นอันกับก่อตกลงกัน
ครับ อืม อาๆ ครับพี่อั้น
อ่าว่าฉันจะลงทุนหุ้น A
ครับ
โดยซื้อซื้อขาย A เนี่ย
อืม
ดูราคาหุ้นขยับขึ้นลงด้วยปริมาณหนึ่งแต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่เป็น
ครับผม
contra transaction เนี่ยจะไม่มีการชำระเงิน
ครับ อ๋อ
จะจะเออจะมี
เหรอครับ
ตัวเงินเนี่ยมันก็จะเป็นเน็ตผลตอบแทนก็เหมือน day trade
ครับอืม ๆครับ
เหมือน day trade อ่าก็เมื่อวานนี้ก็มีข่าวเข้ามาว่าอาจจะอาจจะแบบว่าห้ามทำการ
ครับผม
เอ่อธุรกรรมที่เรียกว่า contra transaction
อื ม ครับ
เพราะฉะนั้นมันแน่นอนแต่ถ้ามันมีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ของในมือมันก็ต้อง unwind ออกมาคุณก่อ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็ทำให้เมื่อวานเนี้ยหุ้นถุงมือยางที่มาเลเซียลงแรง
อืมใช่ครับ อ๋อครับ
เออเพราะฉะนั้นพอดูอย่างนี้เนี่ยพอเรามาดูว่าทำไมถุงยางมาเลเซียลงแรงเราเข้าใจเหตุผลของเขาแล้วเนี่ย
ครับ อืม
มันสะท้อนให้เห็นแล้วเห็นเลยครับว่าเมื่อวานนี้หุ้น เอส ที จี ที ของเราที่ลงเนี่ยคือลงแบบ ไม่มีสติไม่มีเหตุผล
อืม <chuckles> ครับ
แล้วเราดันลงแรงกว่าเขานะคุณก่อ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะคืออันว่าคนก็แบบงงๆว่าทำไมมาเลเซียลงว่าไม่รู้ฉันกำไรฉันขายก่อนแล้วกันฉันขายก่อนฉันขายตามไปก่อนเพราะว่าฉันนั่งทับบนกำไร
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่พอไปดูเหตุผลที่มาเลเซียลงเนี่ยกลับทำให้เรา ชอบ เอส ที จี ที มากขึ้น
อืมครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แม้ว่าโดยรวมเนี่ยธีมการลงทุนช่วงนี้เราจะเน้นธีมวัคซีนไง
ครับ
ธีมวัคซีนแต่หูราคาหุ้นลงมาจากเก้าสิบบาทคุณก่อลงมาเหลือหกสิบห้าบาท
ครับผม ครับ
ราคานี้เราก็ แนะนำนะเข้าไปซื้อเล่นรอบ
ครับ อืม น่าจะพอ rebound ได้
พอ rebound ได้
ครับ
นะฮะคำว่าพอ rebound ของคุณก่อนนี่คืออะไรฮะถ้า ceiling นี่เรียกว่าพอไหม <laughs> พอ rebound ไหมฮะ ceiling
แหม ไม่กล้าบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ครับพี่อั้น แต่ว่า แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคืออาจจะมอง เลขเจ็ดไหมอ่ะคือ นี่ก็ลงลงมาหลุดเลขเจ็ดเลยอ่ะ
เกินว่าเผลอๆวันนี้เปิดมาก็ได้เจ็ดแล้วป่ะคุณก่อไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายิ่งถุงมือมาเล
เหรอ ครับ
ถุงมือมาเลขึ้นอ่ะเช้านี้
ใช่
ใช่ไหมแล้วเรื่องที่แบบกังวลเรื่องเก็บภาษีเรื่องอะไรที่มาเลคือถ้าเกิดฝั่งนู้นมันก็ดีฝั่งนี้อ่ะ
ครับ
ถูกไหม
ใช่
อืม
คือเมื่อลงแบบแบบงงๆนะแต่วันนี้แต่วันนี้พี่พี่อั้นมาให้เหตุผลแล้วนักลงทุนก็น่าจะผมว่าก็น่าจะเข้าใจเรื่องของการเคลื่อนไหวของราคามากขึ้นนะ
ลงแบบงงๆแหละ ใช่ ใช่ ครับเออแล้วอีกอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาลงเพราะชุลมุนอ่ะอาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
เอส ซี จี ที เมืองไทยติด cash balance ด้วย
อื
เอ่อพอเหมือนมีคนอยากขายเนี่ยแรงซื้อมันก็เลยน้อยกว่าปกติ
ม ครับ ครับ
พอ เอส ซี จี ที นี่เป็นหุ้นที่ market cap ใหญ่มากนะคุณก่อ
ครับ
เทรดวันละเป็นพันๆล้านนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งตัว cash balance เนี่ยเขาจะหลุดวันจันทร์หน้าแล้ว
โอ้ ครับ
นะครับอืม
อืม